ตกสักทีตกสักทีสิตกแฮงบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยรอมาหลายปีมาหลายมื้อมาหลายเว็น ข่อยละนายฝน ฟ้าก็ครึ้มครึ้ม ตกก็มาล็อกปอกแปก ตกแห้งๆให้แหน่เป็นหยัง ไงล่ะ ข่อยละเงิดหลาย เบิ่งแหน่ดินก็บ่ทันได้ลาย ผู้ใดก็รอฝนรอฝนแต่ว่าฝนมันบ่เป็นใจพี่น้อง ตกตกมีแต่ตกมาลอกปอกแป๊ก ตกบ่เป็นตาได้น้ำได้เนื้อ แต่ละมื้อละเว็นผู้ใดก็รอแต่ฝน มื้อนั้นล่ะท้องฟ้าก็คือยังมืดอยู่เด้ พู้นน่ะ มันหั้นตกค่อย เจ้าสิได้กินข้าวว่อนเป็นหยังปีนี้บ้านตัวข่อย บ้านเจ้าก่อตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแห้งแห้ง ฝนฝนตกอยู่เต้าตกบ่แห้งมาล็อกปอกแป๊กจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่คือบ่คือ ครึ้มยังมืดแต่หันบ่เป็นตาสิแตก บ่เต็นบ่บ่ได้เป็นบ้านที่พอเป็นตาอาศัยได้น้ำฝนปีนี้ มาตกบ้านเจ้าก่อนแหน่เด้อทางใดน้ำท่วมก็ได้ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ มืดอื้อคืออยู่หั้นจักมันไปตกทางใด โอ้ เบื่อกับการรอคอย เบื่อกับการรอคอย รอไปรอไปก็ได้ประมาณนี้ เชื่อบ่พี่น้องปกติ ปกติบะไอฝนตกนี่ สิได้น้ำเต็มโอ่งเต็มทาเนาะ ปีนี้ คือมันตกตอนแรกก็บ่กล้าก็บ่กล้าลองเอาน้ำเนาะน้ำฝนก็ต้องเอามันสาล้างสังกะสีก่อนนะ สองสามเทื่อ จั่งสิโตะจั่งสิลองเอาน้ำไว้กินได้เนาะ ปีนี้ น้ำบ่ได้พอโอ่งพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะยังเอาสังกะสีรองไว้อยู่หั่น บ่คือหลาย ตั้งแต่น้ำตั้งแต่สังกะสีก็ย่อยปอกแปกปอกแปกอยู่มันสิได้น้ำอีหยังตั้งแต่ดินก็บ่ลายเบิ่งแน่ล่ะ ตกแฮงกว่านี้ก็สิบ่ว่าหยังดอก สังเกตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่เห็นนกบ่พี่น้อง คันฝนสิตกแฮงนี่นกมันสิเข้ารัง อันนี้มันยังเล่นเฉยเด้ฝนไอ้นกน่ะ เบิ่งโลดสังเกตโลด นกเพิ่นสิรู้เพิ่นสิรู้ไอ้วิถีชีวิตของเพิ่นเองรู้กาลเวลา ว่าฝนสิมาค่อยสิมาแฮง เบิ่งดิเพิ่นเล่นเฉยนั่นแหล้ว คลิปนี้ก็ สิลงคลิปเด้อพี่น้องสิลงแค่นี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิป อ่า มาบอกกล่าวเล่าแจ้งว่าฝนตกบ้านตะกร้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ